สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บอสมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บอสไปอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลใช่ไหม ใช่เดี๋ยวเราไปดูสัตว์น้ำทางทะเลกันโอเคไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะมีปลาทะเลอยู่ตรงนั้นด้วยตัวเล็ก ใช่ไหมนู่นมีหลายตัวเลยตรงนู้นอีกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในไหมโอเคไหม โอเคเดี๋ยวเราแม่แม่ก่อนนะแม่ไปซื้อบัตรอยู่
เมื่อกี้มันว่ายเร็ว
ใช่โอเคมีอะไรตรงนู้นมีอะไรอ่ะน้ำพุกับปลาโลมาใช่ไหม นู่นน้ำพุกับปลาโลมาอยู่ทางนู้น เห็นไหม แม่ก็ไปซื้อซื้อต่อคิว ต่อคิวซื้อแล้วเร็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 ว นี่ แม่มาซื้อบัตรตรงนี้นะครับ ผู้ใหญ่สี่สิบเด็ก
เนี่ยผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบอันนี้ของเด็ก
ผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบ นี่ของเด็กอันนี้ของบอสถือไว้นี่ของบอสเป็นสีเหลืองของพ่อเป็นสี
ฟ้า
ของพ่อเป็นสีฟ้านี่คนละใบกับของแม่นี่อันนี้ของบอสไหนช่วงบอสดิ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยใช่ไหม โอเคตอนนี้เป็นทางเข้าสถาบันเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มนะครับไปเราเข้ากันไปเลย นี่ โอเคครับขอบคุณครับ ขนาดวันนี้เรามาวันธรรมดาเนี่ย คนเยอะมากเลย แกบอกแต่บอกที่คนเยอะมากเลย อุ้ยมีปลาด้วยตรงนี้มีปลา มีปลากับมีปิงด้วยอะบอส อันนี้อันนี้สัตว์ทะเลปะเนี่ยสัตว์ทะเลเหรอ ใช่ไหม อ่า นี่ นี่อันนี้คือปลาผีเสื้อลายไขว้ท้ายดำนะครับ แล้วก็มีปลานิโม่ใช่ไหมปลาอะไรนะบอส
ไปโม
ปลานิโม่โอเค นี่มีปลานิโม่ด้วย นี่ อันนี้ปลาอะไรบอส เพื่อนของนิโม่ใช่ไหมที่มันเล่นอยู่ในแสดง ที่มันอยู่ในการ์ตูนนิโม่ใช่ไหมตัวเนี้ย ใช่ไหม
มันสวยนะ
ใช่ ปลานี่สวยมากเลยใช่ไหมบอส ใช่ นี่อันนี้คือปลาคริสสีน้ำเงินสีน้ำเงินหางเหลืองใช่ไหมบอส ไหนปลาคริสสีน้ำเงินหางเหลืองนี่มีกี่ตัวมีสองตัวแล้วก็มีปลาปักกระเป้าด้วยแล้วก็ปลาดาวอยู่ใกล้ๆปลาปักเป้าเลยไหมเห็นไหมบอส
อุ๊ยมีปลาดาวด้วย ว่าปลาดาวกับปลากระป้องมันคุยกันเลย
ใช่อยู่ใกล้ๆกันเลย
เนื้อปลาเป้า
ปลาปักเป้า
ปลาดาว
ใช่อันนี้อันนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าปลาผีเสื้อปากยาว เห็นไหม
แล้วมีปลานิโม่ดำดำดำขาว
ใช่มีปลานีโม่ดำด้วยใช่ไหม ใช่อยู่ตรงปะการังเลยใช่ไหม นี่อันนี้ปลาผีเสื้อปากยาวนี่ตัวนี้ตัวนี้
อุ้ยมีกุ
โอ้
ง
สวยมากเลยตัวนี้สวยมากเลยบอสใช่ไหม
มีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยเหรอ
สองตัว
โอ้กุ้งทะเลใช่ไหมเนี่ย
สามตัว ใช่
โอ้ อ่า นี่ มีเขาสตาร์ฟแมงกะพรุนเอาไว้ด้วยบอสนี่เห็นไหม นี่สตาร์ฟแมงกะพรุน เออแล้วมีแมงกะพรุน มีแมงกะพรุนตัวเล็กด้วยนุ่นบอสกำลังว่ายกันอยู่ เห็นไหม
อุ้ยมีตัว
ฮะ
ตัวเหมือน
อะไรนะ
ตัว
ของจริงเลยใช่ไหมอันนี้ของจริงเลยใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ของจริงเลย
ใช่
อันนี้แมงกะพรุน ปลาป่วน แมงกะพรุนปลาป่วนนะครับนี่ อันนี้ล่ะอันนี้แมงกะพรุนอะไรอ่ะ อันนี้แมงกะพรุนพระจันทร์ โอ้มันจะใสๆเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยเราต้องไปใกล้ๆถึงจะเห็น
เขาบอกว่าห้ามเอามือยื่นไป
เขาห้ามเอามือจับ เห็นไหมเห็นไหมนี่แมงกะพรุนป่วน แมงกะพรุน
อันนี้ยังไม่มีอะไร
พระจันทร์อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมอันนี้ไม่มีอะไรโอเค โอ้อะไรบอสบอสหูอะไรมันสวยมากๆเลยใช่ไหมในเนี้ย ใช่ไหม โอ้มันสวยมากๆเลยใช่ไหม
ตัวสีเขียว
ใช่ไหม มันมีสีเขียวใช่ไหม มันสวยมากๆเลยใช่ไหม โอ้ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมอันเนี้ยไปดูดิไปดูดิ เร็ว โอ
มีเพื่อนของนีโม่ตัวใหญ่ด้วย
้ มีมีเพื่อนของนิโม่ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเคเพื่อนของนิโม่เพื่อนของนิโม่ชื่อปลาขี้ตัง
อุ้ย อุ้ย
เบ็ดน้ำเงิน
โอ้ ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเหรอ โอ
อุ้ย้ ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อันนั้นเหรอเหมือนปิงเลยเปล่าก็ไม่รู้เขาเรียกว่าปิงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปิง
ดำๆอ่ะใช่ปิงทะเลอ่ะ
นี่นี่นี่
ปลาเยอะมากเลยใช่ไหมไอ้บอสพูดดิ
อุ้ย มีปลาปาก
ปลาปากยาวใช่ไหม
โอ้
ดูกันใกล้ๆเลยที่ฝ่าไหมเป็นสีเขียวใช่ไหม โอ
อุ้ย้
มีเป็นร้อยตัวเลยนะบอส บอสมีเป็นร้อยตัวเลยใช่ไหมตรงเนี้ยโอเคมีเป็นร้อยตัวเลย โอ้เป็นสีด้วยอ่ะ
แม่นี่สีธรรมดาเนี่ย
เป็นสีแล้วอ่ะ บอสนี่ปลาอะไรอ่ะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาผีเสื้อพระจันทร์ นี่สวยมากๆเลยใช่ไหม สวยมากๆเลยอ่ะปลาผีเสื้อพระจันทร์น่ะ มีอะไรนะปะการังด้วยใช่ไหม โอ้ยนี่ปลาอะไรปากยาวๆนะพ่อเบียร์จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ย ปลาอะไรปากยาวๆนะพ่อเบียร์จำชื่อไม่ได้แล้วปลาผีเสื้อปากยาวใช่ไหมใช่
นี่แล้วแต่แดง
โอ้ตัวไหนตาแดงเล่นน้ำมากอะดิตาแดงเลยอะ ใช่ไหม
ลืมตาดำน้ำตลอด
ใช่ไหมลืมตาดำน้ำตลอดแล้วปากปากตาเราจะแดงใช่ไหม โอเค นี่มีสองตัว อันนี้เหมือนปลากระพงขาวเลยบอสแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ปลากระพง โอ้ปลาลายลายตัวลายลายเนี่ยเขาเรียกปลาสร้อยนกเขาลายตรง นี่บอส ปลาตัวยาวๆเนี่ยเขาเรียกปลาสร้อยนกเขาลายตรง อันนี้ ปลากระลังหน้างอนมันตัวเหมือนตุ๊กแกเลยบอสใช่ไหม ลายเหมือนตุ๊กแกเลย <laughs> ตัวนี้ปลาสลิดนะครับเนี่ยตัวนี้แล้วก็ปลาตะคลองจะเป็นตัวลายๆเหมือนลายเสือ ปลาตะคลองเหลืองเนี่ย ตัวลายเหลืองๆเหมือนลายเสือเลยเขาเรียกปลาตะคลองเหลือง อะไรนะบอสปลาปลากี่ตัวนะ ไปเป็นร้อยตัวเลยใช่ไหม นี่เหรอโอ้ปลาเป็นร้อยตัวเลยใช่ไหมบอส โอ้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย
เหมือนปลาอะไรนะ
เป็นปลาขยงใช่ไหมปลาขยงกุ้ง
เหมือนปลาไป
แกงกะทิอร่อยมาก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตัวมันจะใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ไหมบอสเคยเห็นตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
ใช่
ใช่เราไปดูที่อื่นกันที่ฟ้าปะ บอสปลาไหลลายอยู่ตรงไหนเนี่ยบอสเห็นไหม
มีมาน้ำ
ไหนเฮ้ยสองตัวนี่มันโผล่มาเนี่ยเนี่ยอ้าปากอยู่เนี่ยเห็นไหม มันโผล่มาสองตัวมันลายมันเหมือนปะการังมากเลยอ่ะบอส
มันไม่มี
ถ้าเราไม่ดูดีๆเราจะไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นปลาเนี่ยใช่ไหม เราจะมองไม่เห็นปลาเลยใช่ไหมมันพรางตัวดีมากเลยใช่ไหม
มันกินน้ำ
มันกินน้ำเหรอ
ใช่
โอเค บอสเห็นปลาไหลเสือลายจุดไหมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มีหลายตัวเลย
ไหนมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยตรงนี้สองตัว
ที่มันโผล่ที่มันโผล่หัวขึ้นมาใช่ไหม เหมือนรากต้นไม้เลยอะบอสเนี่ยเนี่ยมันโผล่หัวเลื่อนๆขึ้นมาเนี่ย เนี่ยนั่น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 ขยับขยับแล้วโอ้ตัวนี้ยาวมากเลยอะบอสใช่ไหม
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวนู้นลายมากเลย
ตรงไหนตรงไหน
ในกระจก
เฮ้ยนี่นี่มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยอุ้ยมันจะออกมานอกกระจกอะบอส เห็นไหม เฮ้ยมันยาวมากเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย นั่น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 เหมือนงูเลยอะบอส เหมือนงูที่บ้านเราไหมแต่ตัวมันเล็กกว่างูที่บ้านเราเจอใช่ไหม
ที่บ้านเรามันมาสองตัวแล้ว
เหรอบอสเห็นสองตัวแล้วเหรอ
ใช่
โอเคหนูมีม้าน้ำด้วยตรงโน้นน่ะ ตรงโน้นมีม้าน้ำด้วยบอสเห็นไหม บอสเห็นม้าน้ำไหมครับ
เย่
มิมคืออะไรอ่ะมิมจับดิ
บ่อยแม่ม
ไม่มิมจับดิมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรบอสลองจับดิบอสลองจับบอสกล้าจับไหม ไม่กล้าเหรอ
มา
กล้าไหมครับ
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ ลองจับดิไม่กล้าจับหรอบอสนู่นพี่เขาจับมานู่นแล้วนู่นพี่เขาจับขึ้นมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่เดี๋ยวบอสพ่อเบียร์จับขึ้นมา นี่ นี่
ไปดูตัวอื่นแล้ว
มันเหมือนหอยเม่นเลยอ่ะ ไปไปดูตัวอื่นบ้างนี่ฟาไป
ล้างมือด้วยนู่น
เอาไปล้างมือด้วยเหรอโอเค นี่ก็เดินมาถึงอุโมงค์อุโมงค์ปลาแล้วโอ้โห ปลา ปลากระเบนตัวเบ้อเร่อเลย ใช่ไหมบอส โอ้ นี่เป็นอุโมงค์ปลานะครับ อืมโอ้ โอ้ปลากระเบนตัวเบ้อเร่อเลยไปไหนแล้วเนี่ยปลากระเบนอ่ะ อุ้ยมีปลาเสือ มีปลานี่ด้วยอ่ะ ฮะ ไม่ใช่ปลาทู นู่นมันมีมันมีฉลามเสืออยู่ตรงนู้นอ่ะ มันจะว่ายมาทางนี้ไหมเนี่ยฉลามเสือบอส มันมีฉลามเสือโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
ปลากระเบน
เฮ้ยปลากระเบนมาแล้วนี่ปลากระเบนมาแล้วบินมาแล้ว นี่ มาแล้วมาแล้ว ปลาเสือไม่มาบอส ไหนไหนโอ้อุโมงค์เป็นอุโมงค์ มันเป็นอุโมงค์ปลานะครับ
อุ้ยดูนะมันนอน
นนบอสปลาเสือใช่ไหมเฮ้ยปลาฉลามเสือ เห็นไหมเห็นไหมฉลามเสือบอสมันน่ารักเจอบอสนั่นขึ้นมาข้างบนแล้วเดี๋ยวมันก็ลงมา โอ้โหปลาเก๋าบอสปลาเก๋าต้มยำเลยเนี่ยบอสต้มยำปลาเก๋า ใช่ไหม เก้าร้อยโลละเก้าร้อย นู่นปลาฉลาม ฉลามเสือไปนู่นแล้ว
เหมือน เหมือนโรงหนังเลยอ่ะ
ใช่ไหมเหมือนโรงหนังเลยเหรอบอส
อุ้ยปลากระเบน
อุ้ยปลากระเบนด้วยปลากระเบนลายเสือเหมือนกันเลย ใช่ไปนู่นนู่นนู่น นี่ปลาเก๋า โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยตรงนู้นน่ะ จ้องอยากกินคนหรือเปล่าปลาฉลามเสือมาแล้ว ฉลามเสือพุ่งมาแล้วนู่น เห็นไหมฉลามเสือ ว้าว นี่ปลากระเบนมายิ้มให้แล้วนี่ปลากระเบนมาแล้วนี่บอสนี่ เด็กๆ bye bye ให้กันใหญ่เลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม
หางยาวมากเลย
หางยาวมากเลยใช่ไหม โอ้ รุ่นนี่อันนี้ปลาไหลอะไรเนี่ยปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่า อันนี้คือปลาไหล
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยมันจ้องหน้าเด็กๆอ่ะบอสตัวนั้นน่ะมันจ้องหน้าเด็กๆอ่ะ มันงับเด็กๆได้เลยนั่นน่ะมันคงงงออกมาดูอะไรกันนะใช่ไหม เห็นไหม
อุ้ยตัวนู้นยาวมากเลย
ตอนนั้นมันจ้องหน้าเด็กๆข้างบนน่ะเหรอ
ข้างบนน่ะล
ใช่
ถ่ายดูดิ
ใช่ ใช่ตัวนู้นยาวมากเลยเห็นแต่หางแล้ว แต่ตัวนี้สิ มันจ้องหน้าเด็กๆบอสไปดูดิไปดูใกล้ๆดิ มันจ้องหน้าบอสไหมบอสลองเดินไปดูดิ เดี๋ยวพ่อเบียร์ยืนถ่ายตรงนี้เร็ว ดูดิ ดูดิบอส จ้องบอสไหม โอ้มันเล่นกล้องอ่ะบอสตัวเนี้ยมันเล่นกล้องอ่ะมันมองกล้องอ่ะ
อุ้ย
ไม่โอ้ ยาวบืดเลยเหมือนงูเลยใช่ไหม แต่มันเป็นปลาไหลนะ
มันเหมือนงูเห่าเลย
เหมือนงูเห่าเลยแต่มันเป็นปลาไหล
งูเห่าเนี่ยงูเห่าว่ายน้ำได้
ใช่
อุ้ยปลากระเบนนี่
อยากเห็น ปลากระเบนก็ใหญ่เบ้อเร่อเลยใช่ไหม
จอ
ใช่ดูตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวเนี้ยตัวนี้เนี่ย บอส ตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลย ฉลามเสือไปอีกแล้ว
มีเรือตกอยู่ด้วย
ใช่ดูฉลามเสือไปอีกแล้ว มานี่แล้วมานี่แล้วฉลามเสือมานี่แล้วบอสเร็ว ปึ๊บปึ๊บ นี่
โอ้
ไปเราไปที่อื่นกันดีกว่าบอสไปเร็ว ไป
จะไปดูสัตว์น้ำอื่นดีกว่า
ไปดูตัวอื่นก่อนดีกว่าใช่ไป
ไปนั้นทางออกแล้ว
ไป ตอนนี้เรามาขึ้นชั้นสองกันแล้วนะครับกำลังจะขึ้นชั้นสองเราไปดูกันชั้นสองว่ามีอะไรบ้างโอเคไหมบอส ไปกันเลย โอ้โหมีตุ๊กตาปลานีโม่ด้วยใช่ไหม
มีรูปปั้นปลาโลมา
มี มีรูปปั้นปลาโลมาด้วยโอเค นี่หรอข้างบนมีปลาบานเลยใช่ไหม
ได้
เป็นปลาปลอมเยอะเลย เหมือนเราอยู่ใต้น้ำมาบอสใช่ไหมเขาทำเหมือนเราอยู่ใต้น้ำเลยใช่ไหมนี่ข้างฝาก็มีใช่ไหม
มีปลาโลมาเต็มเลย
โอเคข้างฝาก็เยอะเลย
ไม่มีบูธด้วย
เฮ้ยมีอะไรด้วยตรงนู้นน่ะมีอะไรด้วยนะ
มีบูธด้วย
มีอะไรนะ
บูธ
บุ๊บ
นู่นบูธ
บุ๊บคืออะไรอ่ะอ๋อปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
น่าบูธอ่ะ
อะไรอ่ะ
บูธ ปานิโม
อันนี้ปลาอะไรบอส
ปานิโม
โอ้มันมีหลายตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
มีปานิโมสอง
กี่ตัวมีเยอะ
มีสองปานิโมมีสองแบบเลย
สองสีใช่ไหม ใช่ไหมมีสีอะไร
เฮ้ยแล้วตัวจิ๋วนี่
ตัวจิ๋วด้วยเหรอ
แล้วเดี๋ยวพี่จะพาลงดำน้ำปะการังน้ำตื้นกันก่อน
ปะการังน้ำตื้นด้วยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ดูปะการังน้ำตื้นเห็นอะไรมั้งอุ้ยเห็นอย่างแรกเลยพี่ปลาการ์ตูน มีต้นต้นปลาการ์ตูนใหญ่แต่ท่าน
ส่วนมากตึกนี้จะเป็นพวกปะการัง
พ่ออยากเห็นบูธไหมตัว
น้ำลึกน้ำตื้น
อยากเห็นอยากเห็นบูธตัวจริงไหม
อยากเห็นสิมีป่ะมีป่ะที่เนี่ยมีป่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่า
ดู
บูธตัวจริงเป็นยังไงใช่ไหม
พ่อ ดูบูธไหม
ดูดิรอดู
เพราะว่าตัวมันจะใหญ่ขนาด
โอ้ปะการังเบ้อเร่อเลยเนี่ยปะการังใหญ่มากเลยอันเนี้ย เห็นไหม
อุ้ย ปลายาวมาก
อะไรนะ
ปลา
ปลาตัวเล็กเหรอ ใช่ไหม
ใหญ่มาก
มันเป็นปลาเหมือนปลาปลาพยาบาลหรือเปล่า ใช่ไหมแม่มิ้นใช่ปลาพยาบาลไหม
ไม่มี
แม่มิ้นบอกไม่รู้ วัดไปไหน รอด้วยรอด้วย นี่มันเป็น เป็นตู้ปลาวงกลมนะครับนี่ ไปดูบุ๊บตัวจริงเหรอจะมีหรือเปล่าเหอะ อะไรนะ อ๋อเจอฉลามไหมนะ
ฉลามหัวค้อน
ตัวไหนตัวไหน
น่ะ
ใช่ไหมตัวอยู่ข้างบนนู้นใช่ไหมอันนี้คือฉลามขาวใช่ไหม
แล้วเราอยู่ในน้ำเลย
ใช่เหมือนเราอยู่ในน้ำเลยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระเบน
ปลากระเบนยักษ์เหรอ
เฮ้ยปลากระเบนมันมันมี กล้ามด้วย
ใช่ ไว้ปลากระเบนเอาตรงนี้ไว้กินแพลงก์ตอนไง
อะไรกันใหญ่
ใช่ปากใหญ่ๆมันจะกินแพลงก์ตอน นี่ตอนนี้บอสอยู่ในอุโมงค์นะครับอุโมงค์ อุโมงค์ปลานี่เห็นไหมบอสแต่ปลาไม่ค่อยมีนี่มีปลา ปลาเก๋าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยบอสใช่ไหม
โอ้ปลากระเบน
อุ้ยปลากระเบนบินมาใช่ไหม โอ้ไปแล้วปลากระเบน
หางยาวมาก
หางยาวมากเลยไม่ได้หางมันงออ่ะบอส หางมันงอ ใช่ไหมหางมันงอใช่ไหม แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆอยู่ในนี้เต็มเลย
นี่จะปลาเล็กๆ
ใช่ไหมเขายังไม่เสร็จตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ โอเค
แล้วก็เดินผ่านได้อยู่
ไป อ่า
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บอสซ่า นะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย
หัวด้วย
มันมึนหัวไงกินยาพิษเข้าไปในน้ำไม่ดีก็เลยมึนหัว โอเค